ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองที่ได้อุบัติขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นอกจากฝ่ายสัมพันธมิตรจะประกาศให้เกาหลีเป็นเอกราชแล้วสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตก็ยังตกลงกันว่าเมื่อชนะสงครามแล้วจะใช้เส้นขนานที่ สามสิบแปด เป็นเส้นแบ่งเขตสำหรับควบคุมกองทหารญี่ปุ่นของแต่ละฝ่าย ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง ความพ่ายแพ้ปราชัยของจักรวรรดิญี่ปุ่นในวันที่ แปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองกำลังสหรัฐเคลื่อนกำลังเข้าสู่ดินแดนเกาหลีตั้งแต่ใต้เส้นขนานที่ สามสิบแปด ลงมา ส่วนกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่เกาหลีตั้งแต่บริเวณเหนือเส้นขนานที่ สามสิบแปด ขึ้นไป และแต่ละฝ่ายได้มีแนวคิดจะจัดตั้งการปกครองในเกาหลีทั้งสองเขตโดยใช้เส้นขนานที่ สามสิบแปด เป็นเส้นแบ่งเกาหลีออกเป็นสองประเทศ รวมถึงแนวคิดที่จะรวมกันเป็นชาติเดียวที่สหรัฐอเมริกาอยากจะให้เกาหลีถูกปกครองภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ ส่วนทางสหภาพโซเวียตกลับไม่เห็น